สร้างการดีด้วยหัวใจสุจริต
สร้างความคิด สร้างอาชีพ สร้างรายได้
เศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงกาย
คือเป้าหมายบริษัท
สร้างการดี สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านน้ำเค็ม อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา กับผมเด็กชายสุภกิจเสริมศิลป์
ดิฉันเด็กหญิงจารุวรรณ เกตนาค
ดิฉันเด็กหญิงภัทรธิดานุ่นสัง
ดิฉันเด็กหญิงพิกุลเนตรคำ
เอ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ทู
วันนี้โรงเรียนของเราได้มีกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ได้ดำเนินกิจกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
หลักการและที่มาเนื่องจากโรงเรียนบ้านน้ำเค็มมีผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลาย เช่น ไข่ไก่ ไข่เป็ด เห็ดนางฟ้า ปลาน้ำจืด พืชผักสวนครัว
อีกทั้งยังมีกล้วยน้ำว้าและดอกอัญชัน ซึ่งเป็นผลิตผลทางการเกษตร ที่ทางโรงเรียนและชุมชนปลูกไว้เป็นจำนวนมาก
ทางบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านน้ำเค็ม จึงมีความสนใจที่จะนำกล้วยน้ำว้ามาแปรรูปเป็นแป้งกล้วยและขนมจากแป้งกล้วยน้ำว้า อีกทั้งยังมีดอกอัญชันนำมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มน้ำอัญชัน และยาสระผมจากดอกอัญชัน เป็นการเพิ่มมูลค่าและสร้างความแปลกใหม่ให้กับสินค้า เพื่อนำมาจำหน่ายในโรงเรียนและรอบๆชุมชน
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการดำเนินกิจกรรม คือการที่ได้ปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต
ประกอบด้วย หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด คือความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลผลิตให้เกิดขึ้นกับบริษัท สอง มีวินัย คือการวางแผนงานอย่างเป็นระบบ มีมีประสิทธิภาพ โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ สาม ซื่อสัตย์สุจริต คือคณะกรรมการทุกฝ่ายดำเนินการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ สี่ อยู่อย่างพอเพียง คำนึงถึงผลประโยชน์ต่อสมาชิก ห้า มีจิตสาธารณะ คือทุกฝ่ายดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อประสิทธิผล โดยเป็นการมีจิตสาธารณะเป็นหลักสำคัญค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน สอง เพื่อฝึกประสบการณ์การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และสร้างสรรค์ต่อยอดสินค้า สาม เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ
เป้าหมายในการดำเนินงาน หนึ่ง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำเค็มระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า คน และครูจำนวน ยี่สิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านน้ำเค็ม
สอง เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไปมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบริษัทสร้างการดี สอง นักเรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไปมีทักษะการจัดการบริหารกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาม นักเรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไปมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สี่ นักเรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไปคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว โดยใช้แบบประเมินผลโครงการแบบสกหนึ่งศูนย์ค่ะ
ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
และที่สำคัญเรามีคุณครูที่ปรึกษาคือคุณครูภัทรวดีสุทธิเพชรและคุณครูชัยชนกสันมาแอร์
โดยงบประมาณของเราแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะพี่ลูก
แบ่งออกไปสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งเงินที่ยืมจากโรงเรียนบ้านน้ำเค็มจำนวน ห้าพัน บาท ส่วนที่สองหุ้นจากสมาชิกจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเก้า หุ้น หุ้นละ สิบ บาท รวมเป็นเงิน สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
การดำเนินงานของบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านน้ำเค็ม ได้ดำเนินกิจกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร คือแป้งกล้วยและขนมจากแป้งกล้วยน้ำว้า เช่น กล้วยสติ๊กหลากรส ทองม้วน ทองพับ โดนัท เครปเย็น น้ำดอกอัญชัน และยาสระผมจากดอกอัญชัน ซึ่งสินค้าเหล่านี้ได้นำไปจำหน่ายในในนิทรรศการ ในช่องทางออนไลน์รวมทั้งประสานงานกับหน่วยงานภายนอก เช่น มีการประสานงานกับสำนักงานวัฒนธรรมนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทสร้างการดีจัดจำหน่ายในพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็ม สอง มีการประสานงานจากสำนักงานการท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดพังงา ออกบูธขายของผลงานในงานวิ่งพังงาอินเตอร์เนชั่นแนลมาราธอน ณ เรือตรวจการ แปดหนึ่งสาม เขาหลักจังหวัดพังงา สาม ได้รับการประสานงานจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ ในการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ จังหวัดสตูลค่ะ
โดยการดำเนินงานทุกขั้นตอนจะมีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีปปช สพฐน้อยคอยตรวจสอบกิจกรรมบริษัทค่ะ
ผลจากการดำเนินงานทำให้พวกเราได้รับประโยชน์ สาม สิ่งคือ หนึ่ง สมาชิกมีรายได้ระหว่างเรียนโดยหุ้นเฉลี่ยละ สิบสี่ บาทจุดสองสตางค์ สอง ได้รับประสบการณ์ในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและการต่อยอดสินค้า และ สาม ที่สำคัญที่สุดคือคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต
จากการดำเนินงานของบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านน้ำเค็ม กิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สิ่งที่ได้รับมากกว่ารายได้คือทักษะกระบวนการคิด ซึ่งกลุ่มของพวกเราได้คิดแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรในแบบที่สร้างสรรค์ โดยโดยการใช้กระบวนการวางแผนและการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ
มีวินัยโดยการใช้เวลาว่างในวันหยุด ซื่อสัตย์สุจริตโดยการรับการสั่งซื้อและส่งสินค้าให้ตรงตามเวลาและความต้องการของลูกค้าค่ะ
การอยู่อย่างพอเพียงโดยนำผลผลิตทางการเกษตรที่มีอยู่ในโรงเรียนและชุมชนมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า
และมีจิตสาธารณะโดยเป็นสิ่งที่กลุ่มของพวกเรามีความภาคภูมิใจมากที่สุด คือการนำสินค้าไปขายในพื้นที่ต่างๆ และจำหน่ายสินค้าในช่องทางออนไลน์ เพื่อเป็นการกระจายสินค้าค่ะ
พวกเราบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านน้ำเค็ม ขอขอบพระคุณกรรมการทุกท่านค่ะ